วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้จะพาไปเยี่ยมชมสวนแก้วมังกรของนางแสงจันทร์ชวีลักษณ์ หรือสวนสามตอ อยู่ในพื้นที่บ้านหนองอุดม ตำบลโซง อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี มีพื้นที่ทั้งหมด เจ็ด ไร่ค่ะ นำผลผลิตแก้วมังกรเข้าประกวดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลการประกวดได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งของอำเภอ ทั้งรสชาติที่มีความหวานและลักษณะของผลที่มีความสวยงาม
สมมุติว่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เป็นอ้ายมัน มันสิห่างกันอยู่ประมาณปกติยี่สิบมื้อ
อืม
เก็บตัวนี้แล้วก็เก็บตัวนี้ก็มาเก็บตัวนี้ก็สิมาเก็บตัวนี้
โอ้ โอ้ นี่ ออกมาใหม่
อืม จังซี่ที่บัดนี้อืมต้นเขาประกวดกันจังซี่เบิดเบิดให้ได้ซ้ำนั้นได้ดอไปประกวด <laughs> คือว่าคัดคัดได้ซ้ำนั้นมันบ่แม่นว่ามันงามเบิดให้เด้
อืม
ผลการประกวดปีนี้เป็นจั่งใดคะ
ปีนี้ก็ได้ที่หนึ่ง
ได้ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
ของอำเภอเลยนะคะ
ของอำเภอลำยืน
อ๋อ
กันรุ่นนี่ละนี่ละนี่ละนี่รุ่นนี่สิละนี่
สวนหยังนะคะนี่
สวนสามต่อ
สวนสามตอนะคะพิกัดที่ตั้งล่ะคะอยู่ไสน้อ
สวนสามต่อ บ้านหนองอุดม
หนองอุดม ตำบลโซงเรานี่เนาะ
ตำบลโซ่งเฮานี่ละ
อำเภอน้ำยืนนะคะ
อำเภอลำยืนเฮานี่ละที่แล้วบางหันนี่
บ่ บ่ทันพอครึ่งเดือนอยู่
บ่บ่ท่านบ่เครื่อง
เก็บอีก
เก็บอีกนี่ก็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 คือตัวนี้เก็บตัวนี้แล้วอีกประมาณสิบมื้อก็ได้เก็บตัวนี้ได้
อืม
คือว่ามัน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 ปีนี้มันไล่กันดอกจังไดบุนี่ปกตินั่นอ้ายกับน้องตัวนี้บานก่อนตัวนี้บาน
อืม
แล้วก็จังสิจอหน่วยน้อยออกมา
อืม
แล้วบานนี้ตัวนี้บ่ทันได้บานซ้ำ
อืม
จอหน่วยน้อยแล้ว
จอ <chuckles>
จอดอกน้อยแล้วมันเป็นเป็นน้ำดินฟ้าอากาศบ่
อาจสิแม่นครับ
เป็นน้ำดินฟ้าอากาศนี่เห็นบ่ตัวน้อยๆก็จอออกมาเสี้ยวปกติมันต้องมันมันมันต้องให้เอื้อยมันบานก่อนอืมมันต้องให้เอื้อยมันบานก่อน
เออนี่ อืม
นี่นี่ก็อาจจะเป็นผลดีของของเชื้อรา
อืม
ปกติคันคันง่ายได้แก่ปานนี้แล้วมันสิเศร้าเป็นดอกแล้ว
อืม
นี่มันก็ยังออกมาให้เฮาอยู่นี่นี่งาปกติงาม้วนเขาตัดทิ้งแล้วนี่
ปกติก็จะเป็น
ประมาณประมาณสามปีแล้วงาเพิ่น
เฉพาะงาแบบนี้เนาะค่ะที่มันจะออกดอก
แสดงว่ามันสมบูรณ์
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ผลงานของเชื้อราดอกนี่มันตายแล้วนี่
อืม
สมบูรณ์สะสมอาหารได้หลาย
นี่มันตายแล้ว ปกติไข่แม่นนี่เขาก็ตัดทิ้ง มันให้เวลาเปื่อยไปเรื่อยล่ามเปื่อยไปเมื่อเมื่อเมื่อสิออกจากอาการเก่าบ่จักแล้ว นี่คือ
ปีปีที่แล้วนี่เป็นแบบนี้หลาย
แม่น มันบ่ได้เป็นอยู่ปลายเด้มันเป็นมาในเงาหุ่น
เป็นมาในเหงาเลย
มันออกมาออกมามันก็ชื่นด้วยวันจ้ะ ออกมาค่าคืบนี่ก็มันก็เห็นว่ามันกินแล้ว
อืม
ทำลายแบบนี้เลยแม่นบ่คะนี่
ทำลายออกมาเลย
อืม
สังเกตเบิ่งว่าหม่องไหนเบียนๆตากแดดนั่น เปื่อยโลดแดดคักๆไปจุดวงกลมๆได้ไปกายนี่
อืม มันอั้นมาแต่ปีกายปีนี้
เป็นทั้งสวนเลยบ่คะปีกายนี่
แม่นเป็นเบิดสวนเลย ออกหน่วยมากก็ไล่
อืม
สำนักงานเกษตร เริ่มเข้ามาส่งเสริมให้เกษตรกรนำเชื้อราไตรโคเดอร์มาเข้ามาช่วย
นี่ก็ถือว่าซอยหลายแฮง นะ
เพื่อป้องกันและ
ก็ก็
ใช้ใช้
กำจัด
ก็
ร่วมกันกับ
โรคที่เกิดจากเชื้อรา
เคมีนะคะ
แม่นก็ต้องก็ก็ใช้ร่วมกัน
ไตรโคเดอร์มาแต่ว่าเป็นคนละช่วงเวลา
คนละช่วงเวลาไตโคโลมาในช่วงระยะแตก แตกงาระระยะระยะฟื้นฟูลำต้น
อืม อืม
ของไตโคโลมานี่แต่ว่าคันเป็นหน่วยแล้วคันสิใช้ไตโคโลมาอย่างเดียวก็ก็เอาบ่อยู่
อืม แม่น
ก็ต้องใช้เคมีใส่น้ำแต่ว่าเว้นเว้นเว้นระยะช่วง ไตโคโลมาเฮากะว่าฉีดแล้วประมาณเจ็ดมื้อ เฮาก็จังใช้ เคมี
มันเป็นการสร้างภูมินำใส่ไตรโคเดอร์มา
ใส่เคมีแล้วก็ ประมาณเจ็ดมื้อแปดมื้อก็เฮาจะใส่ไตโคโลมาอีก หนักจนหนักจนเบิดต้นพู้นแหล้วจนว่าผู้สิหาหยังกินพู้นแหล้ว
กินคักกินแหน่
ก็ถือว่าเสียราช่วยได้หลายเติบ แต่ว่าต้องต้องต้องขยันแหน่เดะ
อืม
แต่ว่าคันได้เป็นเขาก็คักกับมุนระยะคือกัน หมอนี่อันนี้มันเศร้าแล้วมันถือยา นี่เศร้าแล้วนี่ สามหน่วยสองโล
รุ่นนี้บ่คะ สามหน่วยสองโล
แม่ สามหน่วยสองโล ตัวนี้ขออีกสองปีให้
อืม
คนมาอีกก็เต็มให้เดียวก็เต็มแล้ว อีกสองปีเดียว